อยากรู้ไหมครับว่ากระเป๋าพี่อาร์ตมีอะไรบ้าง
What in my bag?
ไม่ใช่
เจลเจลเยล
เครื่องสำอางทั้งนั้นเลย
เยลเยล
เอาไม่ใช่หรอ
เยลอะไรอ่ะ
นี่
นี่อะไรหรอ
นี่อ่ะคุณโชว์ดิอ่ะคุณโชว์ดิ
มันไม่ได้มีอะไรมากมาย
อ่ะที่โชว์ได้อ่ะ
What in my bag?
ก็โชว์ได้หมดแต่ก็มีอยู่แค่นี้ ลิปแป้ง
อันนี้คืออะไรคะพี่อัน
อันนี้เป็น
มันดียังไง
ลิปเหมือนกันลิปเหมือนกัน
ไหนคุณขายของสิ
อันนี้ก็ลิปขาวๆธรรมดาไม่ได้มี
TikTok สิ
รีบมา
ลิปมันอันนี้มีสีนิดหน่อยอันนี้มีสีนิดหน่อย
อ่า
น้ำตาลอันนี้แป้งน้องฉัดใช่แล้วก็นี่ก็เป็นแก้มกับลิปใช้ได้เหมือนกันอันนี้เป็นดินสอไว้
อะไรคะ ออกแก้มกันเลย ดินสอเขียนขอบปาก
ก็เป็นลิปเหมือนกัน ทีนี้
คุณโอ๋พกอะไรบ้างคุณโอ๋พกอะไรบ้าง
หมดค่ะ
เปล่าพี่อ๋อหน่อยเร็ว
พี่โอบอกพี่โอหน่อย
น้อยกว่า ER อะ
แต่โอมีลาย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณโอ๋ ภัคจีราพกตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวคุณโอ๋ ภัคจีราพกตังค์เท่าไหร่ครับ
เรื่องเงินไม่ต้องห่วงโอเขาจะพกเยอะ
ปีใหม่ใช่ไหม
โอ้ย
ประมาณ
Happy birthday to you
7,000 กว่าบาท
Happy birthday กูเนี่ยแหละ
อะไรอ่ะ
วันนี้แย่งกันถือกระเป๋าพี่โอนะ
พกยาแม่พกยา
ยา อะไรอ่ะนี่ก็ยาอีกแล้ว
ยาวิตามินวิตามิน
วิตามิน
วิตามินแล้วคุณอาร์ตยาคุณอาร์ตอยู่ไหนทุกที่คุณอาร์ตพกยาไหมคะ
กินมาแล้วจากบ้าน
อ๋อตะกี้เพิ่งคุยว่าคุณปุ๊กลุก
ระงับอาการมาเรียบร้อยแล้ว